เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ แล้วก่อนจะไปเริ่มรับชมกันเนี่ยถ้าอยากให้ทำเรื่องนี้ออกมาจนจบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ส่วนใครที่กดกันแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตตัดเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้กันเลยครับ ไงข้ากลับมาแล้ว น้องอยู่เฉา นี่นี่เจ้า ไม่ต้องกังวลไปหรอกน่า ความรู้สึกของเจ้านะ ก็กำลังเริ่มกลับมาแล้วสินะ มานี่สิ ยื่นมือของเจ้าออกมา แล้ววางไว้บนตัวของข้า เอ๊ะ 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 <coughs> ไม่มีอะไรหรอกเรามาต่อกันเถอะ เอ้ยสแมช เอ้ย ใครกัน ชิ ข้าขอจัดการไอ้ตัวปลอมนี่ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหนซะล่ะ ช่วยรอจนกว่าข้าจะกลับมานะ อีหายไปไหนแล้วล่ะ หืม ดูเหมือนว่าเวลาในโลกนี้กับโลกนั้นจะต่างกันนิดหน่อยนะเนี่ย ขอเวลาให้ข้าคิดสักหน่อยเถอะ เดี๋ยวสิ สำหรับเราตอนนี้แล้ว นี่เย่กูเหลา เจ้าน่ะ อยู่ตอนนี้ไม่ได้เหรอ ข้าข้ารู้สึกกลัว ไม่เป็นไรหรอกน่าเจ้าน่ะมีหัวใจแห่งเต๋าที่แข็งแกร่ง ข้าขอไปจัดการเจ้านี่แป๊บเดียว เดี๋ยวข้าก็กลับมาแล้วละ ถ้า ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะบอกว่า เจ้าจะปกป้องข้าอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วข้าจะ หากว่าข้ารอเจ้า เจ้าจะกลับมาสินะ แล้วถ้าข้าไม่อยากให้เจ้าไปล่ะ จักรวาลไร้ที่สิ้นสุด ทุกสิ่งล้วนเป็นหนึ่ง ดอกไม้ที่ล่องลอย ทำให้จิตใจเปิดรับสวงสวรรค์ ความเงียบก็ช่วยให้จดจำได้ดียิ่งขึ้น ข้าอยากให้เจ้าจำบทกลอนนี้ไว้ แม้ว่ามันจะไม่ช่วยอะไรมากก็ตาม แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ไว้ว่าข้าจะคอยอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ แต่ว่าตอนนี้นะข้าขอไปจัดการเจ้าปีศาจที่ปลอมตัวมาซะก่อน เจ้าก็รออยู่ที่นี่นะ สัญญานะว่าเจ้าจะปกป้องข้านะ เอ๊ะ เป็นเจ้าเองเหรอเนี่ยที่ปลอมตัวมา <laughs> เหมือนว่าข้าจะทำลายจิตใจของเจ้าไม่สำเร็จสินะ งั้นข้าควรจัดการกับเจ้าตรงๆเลยดีกว่า นี่นี่เจ้า เฮ้ยบ้าเอ้ย หืม นี่มันอะไรกัน เฮ้ย อืม ไม่โดนสักดอกเลยแฮะ ดูเหมือนว่ามิติลับนี่จะส่งเสริมพลังของเจ้าสินะ อ่า อย่างที่เจ้าคิดนั่นแหละ ข้าคือคนเดียวที่สามารถทำอะไรก็ได้ในที่แห่งนี้ แต่ว่าเจ้าเองก็น่าสนใจไม่น้อย แม้ว่าจะยังอยู่ที่ขั้นที่ด้อยกว่า แต่ก็ยังสามารถหลุดจากการควบคุมได้ ก่อนหน้านี้ ผู้หญิงที่เจ้ารักทุกคนก็ดูเหมือนพวกนาง จะอยากปลดปล่อยเจ้าเหมือนกันนะ จากผู้บ่มเพาะนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเทคนิคไหน แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถหนีรอดออกมาได้มาก่อน แล้วคนอย่างเจ้า ทำได้ยังไงกัน นั่นน่ะสินะ บางทีมันอาจจะเป็นความสามารถพิเศษของข้าก็ได้ หรือจะเรียกว่าความซวยดีวะ ฮึม ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่มีจิตอาฆาตเลยนะ ข้าคิดว่าร่างกายของเจ้าคงกำลังโดนพิษรัก แล้วก็หลงรักยายผู้หญิงคนนี้อย่างหัวปักหัวปั๊มสิท่า ถ้าอย่างนั้นแล้วล่ะก็ ด้วยพิษแห่งความรัก ผสมกับศิลปะอมตะของข้า ตอนนี้เจ้าจะต้านทานข้าได้ยังไงกัน ฮะ ฮะ มีอะไรน่าตลกอย่างนั้นเหรอ พิษรักอย่างนั้นเหรอ นั่นก็พิษรัก นี่ก็พิษรัก เจ้าน่ะรู้จักความหมายของมันหรือเปล่า คำว่ารักน่ะ นี่เจ้า ตัวปลอมอย่างเจ้าน่ะ คงไม่มีทางที่จะทำความเข้าใจกับความรัก คิดจะเลียนแบบความรู้สึกของมนุษย์ชั้นต่ำหรือยังไง มนุษย์ชั้นต่ำเหรอ หรือว่านี่เป็นความรู้สึกของคนที่ข้าขโมยรูปลักษณ์ภายนอกมาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไอหมอนี่ นี่เจ้านะ เจ้าไม่อยากทำกับข้าจริงๆน่ะเหรอ เอ๊ะ ชิด เอาละไง หยูเฉารู้จุดอ่อนของเราซะด้วย ก็ก็แน่นะสิ ใครจะไปอยากทำกับเจ้าเล่า เฮ้ย ทำไมเรารู้สึกวุ่นวายใจอย่างนี้เนี่ย หยูเฉามู่หลง คนที่เคยสงบปากสงบคำ แต่กลับพูดเรื่องอย่างนี้หน้าตาเฉย มันสามารถทำบางคนตายได้เลยนะเนี่ย นี่ยังไม่ต้องพูดถึงการแสดงออกอย่างสูงส่ง มีเสน่ห์ แล้วก็แผ่นหลังที่เนียนกริบนั่น ทั้งความฉลาดและก็ความทุ่มเท ทุกสิ่งล้วนมีเสน่ห์ทั้งนั้น ตอนที่เธอเข้มงวดในฐานะอาจารย์ก็ด้วย เฮ้ย ทั้งหมดที่พูดมา ทั้งหมดนั่นแหละ เพราะว่าสิ่งพวกนี้เลยทำให้ข้าหลงรักนางยังไงล่ะ เพราะอย่างนั้นแกควรจะกลับไปที่ที่แกจากมาซะ ไม่งั้นแล้วก็ฉันจะจัดการแกอย่างไว จนที่แกไม่รู้สึกตัวเลยละ กล้าดียังไงกัน มาใช้ร่างของผู้หญิงที่ข้าแอบชอบเนี่ย เตรียมล้างคอรอนับศพตัวเองได้เลย พิษรักจะเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน แม้ว่าพิษรักจะเป็นพิษที่ร้ายแรง แต่ก็มีจุดอ่อนอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือผู้ใช้ต้องไม่รู้สึกรักผู้ที่โดนพิษนี้เข้าไปเด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็พิษรักจะย้อนกลับไปหาผู้ใช้เอง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอันตัดจบในตอนนี้ไปนะครับ สำหรับใครนะครับที่ถูกใจอยากให้ทำมังงะเรื่องนี้ต่อจนจบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันที่ใต้คลิปเช่นเคย ก็ช่วยกดกันหน่อยนะครับ คนอื่นเนี่ยจะได้มองเห็นคลิปนี้ได้มากขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ดูกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ